สบายดีเนาะ มาเบิ่งคูโบต้า rt เก้าสิบเนาะกับโครงสยาม ที่จริงบุเรพวกนี้เราเอาออกก็ได้เนาะเพราะมันเป็นระบบขาด บุเรกันหน้าห้าหลังเจ็ดเนาะ พอดีว่ามันเปลี่ยนคิง หน้าตาก็ประมาณนี้ บ่ได้สตาร์ทเนาะ เป็น rt ร้อยเนาะพาร์ทสิบแฮงม้า บ่ได้ขับให้เบิ่งเนาะ พอดีว่าลูกหวานแตก ลูกหวานหลังแตก เกียร์ก็สี่เกียร์เนาะ สี่เกียร์ หกเพลา สี่เกียร์หกเพลาเนาะ ตาก็ตาแตกนะเพราะว่ามันปีนแหละ นี่รอยยุบเนาะ รอยบุบ โคตรย้อนแสงเลยเนาะ คันไผอยากเจาะท่อก็ถอดออกไปเจาะได้เนาะ บ่ได้พวกนี้ถอดง่ายเนาะ รุ่นนี้แต่งคักเดะ ส่วนคลิปก็อัปเดตเบิดเพียงเท่านี้เนาะ